สวัสดีครับ แนะนำวิธีการเปลี่ยน IP Address เครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ยี่ห้อ SEWOO รุ่น SLK TS 400 EB นะครับ ตัวนี้ ก็ เปลี่ยน IP Address เพื่อที่เราจะทำการพิมพ์ผ่าน LAN นะครับผมโอเค อาจจะสั่งพิมพ์จากมือถืออะไรแบบนี้นะ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็เอาเครื่องมาใส่กระดาษ แล้วก็เปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ให้ดู IP address เดิมของเครื่องก่อนว่าคือตอนนี้เครื่องเป็นเลข IP อะไรนะครับ โดยการกดปุ่มที่ตูดมันนะครับ จะมีปุ่มขาวๆเล็กๆตัวนี้นะครับ กดทีนึงนะครับ มันจะพิมพ์ออกมา ชุบแบบนี้นะครับ ก็ดูตอนนี้เครื่องนี้นะครับ ค่า IP มันคือ 192.168.0.192 นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนให้มันอยู่ในวง network เดียวกับที่เราจะใช้งานนะครับ โอเค ก็ต้องมีความรู้เรื่อง IP นิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะไม่ได้สอนขนาดนั้นนะ แต่คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลขนี้ให้มันเป็นเลข 192.168.1.11110 นะครับ เพื่อที่มันอยู่ใน network เดียวกันกับที่นี่นะครับผม โอเค พอได้เลขมาแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ให้เอาเครื่องมาเสียบสายแลนได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ USB นะครับ เสียบสายแลนเลย ชึบนะครับ สายแลนอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเสียบเข้าเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของเราเลยนะครับ สายแลนเนี่ยให้สังเกตนะครับ เวลาเราเสียบเข้าไปนะครับ มันจะมีไฟ2ดวงนะครับ ถ้าเราเสียบไม่แน่นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้คือมันกระพริบหรือไฟดับอย่างเงี้ย สายต้องแน่นนะ โดยที่ไฟสีเขียวเนี่ยมันควรจะต้องติดค้างนะครับ ส่วนไฟสีส้มมันจะกระพริบมา มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือไฟเขียวติดค้าง ไฟส้มกระพริบนะครับ คือพร้อมใช้งานแล้ว ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องแลนหากันไม่เจอนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ มาที่คอมพิวเตอร์ของเราครับ ในการเปลี่ยน IP address เครื่องนี้นะครับ เราต้องใช้โปรแกรมบนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ โดยที่คอมเครื่องนี้จะต้องต่อแลนอันเดียวกับเครื่องพิมพ์หรือต่อ Wi-Fi อันเดียวกับเครื่องพิมพ์นะครับ ให้มันอยู่ใน network เดียวกัน ไม่งั้นมันจะหากันไม่เจอ จะมีโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Memory Saver เวอร์ชัน2.70 ตัวนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาครับ นี่ หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่า Ethernet Printer Configuration ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วกด Search นะครับ ปุ่มขวาบนนี้ทีหนึ่งชึบ นะก็จะได้ ตัวค่าของเครื่องพิมพ์ณปัจจุบันมานี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเลขที่เราต้องการได้เลยนะครับ เช่นผมต้องการเป็นจุด192.168.1.110 นะครับ gateway ก็ต้องให้อยู่อันเดียวกันนะครับ พอร์ตเป็น 9100 แค่นี้เลยนะครับ แล้วกด save หนึ่งครั้ง ชึบ เรียบร้อยครับ กลับมาที่เครื่องพิมพ์นะฮะ เราจะดูว่าเลขมันเปลี่ยนหรือยังก็กดปุ่มเดิมนะครับ กดปุ่มไอ้สีขาวๆเนี่ย ชึบ นะฮะ ก็จะเห็นว่าเลขเปลี่ยนไปที่เป็นเลขที่ผมต้องการแล้ว.1.110 นะครับ ต่อไปก็จะพิมพ์ test นะครับผมก็จะพิมพ์ผ่านแอป Roywords POS บนมือถือให้ดูนะฮะ ว่ามันพิมพ์ออกเป็นยังไงนะครับ ก็บนแอปพลิเคชันทั่วไปครับ แล้วก็ต้องตั้งค่าเครื่องพิมพ์ก่อนนะ นี้ผมตั้งค่าไว้แล้วว่าเป็นเครื่องพิมพ์แบบ LAN นะครับ นี่แล้วก็ IP 192.168.1.110 ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะฮะ
เปิดเครื่องเลยครับ AnyDesk มาสักครู่
ลองสั่งพิมพ์ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เอ้าทำไม
ชึบ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับก็จะพิมพ์ออกแล้วครับเรียบร้อยครับแค่นี้เลยนะครับสำหรับการพิมพ์ผ่านตั้งค่า IP แล้วก็พิมพ์ผ่านแลนของเครื่อง SEWOO SLK-TS400EB ครับผม
ตัวหนังสือมันแบบ
ขอบคุณครับ
สั่งเหมือนเราส่องกระจกเลยอะตอนเนี้ย